สระแก้วการประชุมระดับจังหวัดชายแดนระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัด บันเตียเมียนเจย ราชอาณาจักรกัมพูชากับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ราชอาณาจักรไทยณ ศาลาว่าการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ฝ่ายไทย นำโดยนายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมคณะฝ่ายกัมพูชานำโดย นายอุมเลียเตย ผู้ว่าราชการจังหวัด บันเตียเมียนเจยและคณะ บรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยความราบรื่น ที่เป็นมิตรทั้งสองฝ่าย มีประเด็นหารือที่เห็นชอบร่วมกัน ในแนวทางการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาด้านต่างๆเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายหลายเรื่อง ได้แก่ หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้มีการจัดประชุมระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านชายแดนเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ สอง เพิ่มความร่วมมือในการตรวจสอบการเดินทางผ่านแดนเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมาย สาม กำหนดให้จุดผ่านแดน ถาวรบ้านคลองลึกปอยเปตรับส่งแรงงานกัมพูชาในการเดินทางกลับประเทศ โดยยกเลิกบริเวณช่องโอเบยเจียน เริ่ม หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ อนุญาตให้ยานพาหนะประเภทรถยนต์ทุกชนิดของทั้งสองประเทศที่มีเอกสารครบถ้วน สามารถสัญจรข้ามแดนเข้าออกได้เริ่ม หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า สนับสนุนการเปิดใช้จุดผ่านแดนถาวร สตลึงบท หนองเอี่ยน เพื่อประโยชน์การค้าชายแดนและลดความแออัดของจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก หก สนับสนุนให้มีการเปิดช่องทาง ผ่านแดนโอเนียง ป่าไร่ ตามข้อตกลงประชุม อาร์ บี ซี เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งสองประเทศ เจ็ด สนับสนุนให้เปิดใช้ช่องทางบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบสาม ตรง ค่าช่องผ่านแดน บ้านโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง แปด ทั้งสองฝ่ายยินดีให้การช่วยเหลือด้านการปกป้องบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ชายแดน อนุญาตให้รถพยาบาลหรือรถรับส่งต่อผู้ป่วยของทั้งสองประเทศข้ามผ่านแดนเข้าออกได้ นายอุม เลียเตยผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย กล่าวการประชุมระดับจังหวัดชายแดนสระแก้วบันเตียเมียนเจยครั้งนี้จะเพิ่มความร่วมมือสร้างโอกาสการค้าขายเสริมสร้างความเจริญทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ ที่ผ่านมา ขอบคุณจังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจด้านชายแดน ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งสองจังหวัด ได้ร่วมมือกันดูแลแรงงานโดยใช้สันติวิธี ด้านนายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กล่าวขอบคุณการต้อนรับของผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยและคณะ และจะผลักดัน ข้อตกลงที่เห็นชอบร่วมกันให้ผลตามที่คาดหวังของ ทั้งสองฝ่าย จากนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยได้ลงนามบันทึกการหารือ ร่วมกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วมอบสิ่งของที่ระลึก เสร็จแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสอง และคณะรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยมิตรภาพอบอุ่น ก่อนคณะจังหวัดสระแก้วเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาตลอดการเดินทางถึงชายแดนเข้าประเทศไทย นายยุทธนาพึ่งน้อยผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้วภาพข่าวณรงค์พัดขำ News24 รายงาน